นะท่านผู้ชมครับโอ้โหสรยุทธ์ครับแหมไม่รู้แกไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปติดคุกมาทำนิสัยแกเปลี่ยนไปหรือเปล่า นะแกก็โดน เขาเรียกว่าอะไรอะโดนชาวเน็ต นะครับหาว่าแกเนี่ยนะ รายงานข่าวส้มมากไปแกก็เลยของขึ้น นะบอกผมเนี่ยนะ ชอบมากเลยผมฟาดมาฟาดกลับเลยผมติดคุกมาผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะไม่ได้ทำงานเป็นนักข่าวผมก็มีจะกินอยู่แล้วว่างั้น นะ โอ้โห นี่ครับนักข่าวสมัยนี้ มีการพูดอย่างภาคภูมิใจว่าผมติดคุกมา ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอีกต่างหาก <laughs> นะแล้วก็บอกว่าจะไปจัดรายการที่แบบว่า ฟาดเลยฟาดเลย นะครับคุณสรยุทธ์ คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าคุณสรยุทธ์ว่าคุณเนี่ยเป็น ตัวอย่างกับเยาวชนเนี่ยเยาวชนก็ดูอยู่บางทีเนี่ย ต้องทำตัวให้มันดีกว่านี้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเยาวชนเอาเป็นตัวอย่างไงบอกอาจจะคิดว่าติดคุกแล้วมันเท่ไง อืมเดี๋ยวติดคุกมั่งไม่เป็นไรเดี๋ยวติดคุกแบบพี่สรยุทธ์ก็ได้วะเดี๋ยวเท่ๆอันนี้ต้องต้อง นะครับ เออต้องปรับพฤติกรรมนะในในคุกนี่เขาก็น่าจะสอนให้การติดคุกเพื่ออะไรเพื่อให้ กลับตัวกลับใจแต่นี่ไม่รู้กลับตัวกลับใจอะไรยังไง นะครับ เออ ไปอยู่ในคุกเขาให้กลับใจเขา ให้อะไรไม่ใช่เหรอ นะ เพื่อให้ประพฤติตัวเป็นคนดีแต่นี่แบบออกมาแล้วแบบฟาดฟาดไม่รู้จะฟาดจะตอกกลับจะสวนกลับนี่แล้วมีการทำคลิปเนี่ยเยาะเย้ย กีสิครับกีสกีสมันออกมา กีส <laughs> นี่นักข่าวแบบนี้มันสร้างความแตกแยกหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะคนก็เอาไปทำคลิปทำเป็นมีมกัน กีสครับกีสมันออกมานะ เออ ยิ่งอ่านยิ่งยิ่งทำข่าวยิ่งสร้างความแตกแยก นะครับ เหมาะสมไหมฮะสื่อครับเขาเรียกว่าอะไรอะสมาคมสื่อ ให้คนแบบนี้มาอ่านข่าว นะ มาตรฐานอยู่ตรงไหนครับมาตรฐาน สมาคมสื่อ ไม่คิดจะอันนี้เลยเหรอ ไม่คิดจะตักเตือนไม่คิดจะอะไรเลยเหรอ นะ เออ คือถ้าไปเป็นสื่อแบบโซเชียลสื่ออะไรว่าไปอย่างนี้สื่อแบบช่องใหญ่เลยนะคนดูทั้งประเทศเลยนะ เออมีพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ เออ โอ้ พฤติกรรมแบบ สมควรเป็นสื่อไหมแบบเนี้ย นะครับ อืม ก็พิจารณากันเอาเอง นะ หรือว่าสังคมไทยมันตกต่ำชอบอะไรแบบนี้ เนี่ยชอบชอบคนแบบนี้ นะ เออสังคมไทยชอบอะไรที่แบบว่าอ่า เกี้ยวกาด นะครับ เอาเอาเถอะฮะนะอยากทำแล้วก็ทำไปเถอะครับ นะ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ นะ เออทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนั่นแหละครับ นะ ทำตัวเอง ทำอะไรไปเดี๋ยวมันก็ย้อนเข้าตัวหมดแหละ นะฮะ เออ โอ้โหนะ ก็ขอให้เจริญเจริญข้าวหน้านะครับ ไม่ต้องกลับไปติดคุกอีกก็แล้วกันนะขอให้เจริญเจริญนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ